แดดแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ ยายก็เลยลงมาให้น้ำอะโวคาโดค่ะ จะต้องเปิดน้ำหยดให้อะโวคาโด นี่ค่ะ นี่บ่อมะ ยายเย็นท่อมาจากบ่อพักน้ำนะคะ นี่จ้าให้น้ำหยดอะโวคาโดนะคะเพื่อนๆเห็นว่าจ้ะ ต้องให้แล้วต้องให้แล้ว อืม <laughs> นี่ค่ะ เขากำลังงามไหม เพื่อนๆค่ะ อะโวคาโดนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ น้ำหยดให้ จ้ะ โอ้อันนี้ก็ต้นใหญ่ เพื่อนๆคิดว่าปีนี้ ยาย จะต้องได้กิน <laughs> นี่เข้าปีที่สามค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยายก็ใส่น้ำหยดให้เขาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันแล้ว มีแต่ว่าสิตกสิตกบ่ตกจักเทื่อหลายมือยายจะต้อง ดูแลเขาค่ะ ดูแลให้น้ำ ยายเหงื่อแตกสะสะ <laughs> นี่ค่ะอันนี้ต้นเล็ก ก็ต้องมาให้เดี๋ยวเสร็จแล้วยายก็ต้องมา เอาหญ้าให้เขาค่ะเอาหญ้าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ นี่ประมาณแค่เดือนเดือนยายไม่ได้ มาใกล้เขาสักเท่าไหร่ ไปดูแต่ตัวอื่น อืมต้นนี้ปกตินี้จะจะไม่สูงเท่านี้นะคะอะโวคาโดยาย งามมากเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ จะปล่อยน้ำประมาณ สามสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็ต้นเล็กนิดเดียวนี่เข้าปีที่สอง ปีที่สองยังไม่ดีเลยค่ะ ยังไม่ถึงครบสองปีเลยเพื่อนๆ นี่ก็ใส่ให้เขา งามมาก นี่ก็งาม อะโวคาโด ปลูก ได้ปลูกเยอะค่ะอยู่ปลูกน่าจะ สักไร่ ไร่กว่าๆนี่ก็ อันนี้ก็ปีที่สองเหมือนกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ อืมเป็นไงบ้างน้ำหยด ไหลสบายไหม อ่าไหลดีอยู่จ้าเพื่อนๆเราต้องดูเปิดไม่ใช่เปิดแล้วก็ปล่อยเลยนะคะต้องมาดูว่า อ่า ไหลสะดวกไหม เพราะว่าเราต้องใช้ เอ่อสามสี่ชั่วโมงค่ะเพื่อจะให้น้ำเขา เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็งามดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ <laughs> พอสำนีได้ค่ะเพื่อนๆนี่ ไร่อะโวคาโดใหญ่ สวนอะโวคาโดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ